ตืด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  ทายสิ ลูกอะไรเอ่ย ตืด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  ลูกยังจ้านี่ ดูจากใบเนี่ยเป็นสะเดาเนาะโอ้ลูกสะเดาเป็นแบบนี้ ผู้ใดเคยเห็น ทั้งนี้ยังไม่เคยเห็นจากเทียลูกเก็บมา ดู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  เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูข้างในกัน ว่ามันจะเป็น แบบไหน ลูกสะเดา นึกว่ามันจะเป็นเม็ดเม็ดเหมือน เท่าหัวแม่มือ ที่ไหนได้ลูกเอฟเลย ดู เหมือนละมุดเลยเนาะ เดี๋ยวจะมาดูข้างในมันเป็นยังไง มันคงจะหนัก กิ่งมันก็เลยหักลงมา ดู เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นแบบไหน แข็งอยู่ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเป็นแบบไหน โอ้แข็งมากเลย โอ้แข็งว่ะ แข็งเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาอีโต้ใหญ่ฟันแล้วล่ะ เปลือกแข็งค่ะ เปลือกแข็งมากเลย เดี๋ยวไปเอาอีโต้ฟัน มาแล้ว นี่ ลูกสะเดาเนาะ ดูมันจะเป็นหน้าตาแบบไหน ต้นแทน ดูค่ะ เปลือกหน้าหนาเลย อันนี้เมล็ดเขาค่ะนี่ โอ้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก เมล็ดของต้นสะเดาดู โอ้ บางคนก็สิเคยเห็นเนาะ แต่ว่าทางนี้ยังบ่เคยเห็นค่ะ ดู โอ้ เป็นเบาๆ ถ้าฝัก แสดงว่ามันแก่แล้วฝักมันจะเปิดออกนะคะ เปิดออกแล้วมันก็จะหมุนลงมาเหมือนเม็ดต้นยาง ต้นยาง ยางนาใหญ่ๆ เนาะ นี่ แต่มันปีกเดียว ตรงนี้มันจะเบาๆ เหมือนปีกผีเสื้อเนี่ย หล่นลงมาคงจะปลิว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 นะ ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเปลือกเขาแข็งนะคะ แข็งเหมือนกะลาเลย แต่ตรงนี้มันน่าจะแตกออก ตรงร่องมัน เพิ่งเคยเห็นค่ะเนี่ย ดู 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 ว้าว ลูกสะเดานะคะเนาะ ลูกสะเดา ดู เพิ่งเคยเห็น บางคนก็สิเคยเห็นนะเนาะ แต่ทางนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก อันนี้เมล็ดข้างใน เหมือนปีกผีเสื้อเลยนะคะ ปีกผีเสื้อเลย นี่ เอามาให้เบิ่ง ผู้บ่เคยเห็นเนาะค่ะ ทางนี้ก็บ่เคยเห็นคือกัน ลูกสะเดา นี่ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย เปลือกหนาๆ คล้ายละมุดเนาะ โอเค ไปละจ้า